ก๋วยจั๊บนะครับ เป็นก๋วยจั๊บหน้าอำเภอ
อันนี้ต่ออีกร้านหนึ่ง ก๋วยจั๊บหน้าอำเภอ ดู จานใหญ่ไปไหนดูดิ เยอะมาก จะซัดหมดไหมเนี่ยเมื่อกี้ไปซัดไอ้นี่มาแล้วปากหม้อแล้วต้องลองดู อันนี้บรรยากาศแบบ ติดแอร์เลยติดแอร์อยู่หน้าอำเภอเลย อยู่หน้าอำเภอเมืองอุบล ซัดแบบเพียวๆแล้วอร่อย เฮ้ย รสชาติก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย หวานอร่อย ได้เลยเดี๋ยวขอปรุงหน่อยกันนะ ที่นี่มันจะดีแบบแนวแบบ ร้านนี้จะออกเป็นแนวแบบคาเฟ่คาเฟ่หน่อยเพราะว่า มันร้อนบรรยากาศมันร้อนแถวนี้ก็เลยจัดเป็นแนวคาเฟ่เลย ออกเป็นแนวคาเฟ่ เติมพริก กินของร้อนก็ต้องมานั่งห้องแอร์ เพื่อดับ ถ้ากินของร้อนแล้วไปนั่งกินร้านร้อนๆนะ บอกเลยว่าร้อน มีเปียกอ่ะมีเปียกอ่ะ ไม่ได้เลย พริกน้ำส้ม เน้นเผ็ด เน้นเผ็ด ก๋วยจั๊บขาดไม่ได้เลยต้องมีหมูยอ หมูยอหมูยอ หมูยอหมูยอ หมูยอเลย เส้น ดูเส้น ร้อนอ่ะ ได้เลย เด้งนุ่มเลย มีหมูเด้งด้วยนะ อร่อยนะ อร่อยอร่อย แต่หน้าตามันจะคล้ายๆกันหมดทุกร้านนะ แล้วก๋วยจั๊บนะ นะคล้ายๆกันหมดเลยล่ะไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลง อยู่ที่รสชาติแล้วแหละว่ารสชาติที่ไหนจะ ถูกปากใคร
มันก็เหมือนกันหมด
เฮ้ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าจะมาลองนะ แถวหน้าอำเภอ ก๋วยจั๊บนะ แถวนี้มีก๋วยจั๊บ เยอะมากร้านเยอะมาก อยู่ที่เราจะเลือกเข้าได้เลย เพราะที่เคยสัมผัสเคยลองแล้ว ก็ จะออกคล้ายๆกันหมดนะก๋วยจั๊บ รสชาติ ดูหมูเป็นชิ้นๆเลย เอาแบบ ร้อนๆไม่ต้องเป่า อร่อย มาอุบลต้องมาลองเลยก๋วยจั๊บกับ ขนมปากหม้อเขาเรียกขนมปากหม้อนะ
เขาเรียกว่าปากหม้อ
แล้วปากหม้อปากหม้อ มาอุบลต้องลองปากหม้อกับก๋วยจั๊บ เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่ออยู่ เอาหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งครับ
จะไปต่อยร้านนี้เหรอ เอาแค่ ตัดจบแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะไปต่อ อะไรเดี๋ยวทำคลิปต่อไปอีก แล้วก็ให้กดติดตามด้วยว่าจะไปทำคลิปอะไรต่อกินอะไร ที่ไหน